อ่ะ มาเว้าเรื่องอายุอานามเนาะ เห็นหลายคนล่ะล่ะว่า โอ้ย อายุห้าสิบหกสิบปี อันสิไปหาเฮ็ดหยังผัวฝรั่ง อยู่กับลูกกับหลานเมาะๆแมะๆไปแท้แม่สิมาเคี่ยวมาคันเฮ็ดหยังมาหาผัวฝรั่งว่าซั่นแหมบ่อยากอายลูกหลาน สิบอกให้เด้อ อันซุมที่เว้าแบบเนี้ยแสดงว่าเจ้าบ่เคยเหงาบ่เคยเฒ่าบ่เคยอยู่ผู้เดียว อันการที่คนอายุห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแล้ว อยากหาคู่ฝรั่งเพราะหยังบ่ได้เกี่ยวกับเซ็กส์บ่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั่นเลย แต่ว่าเหงาไง เข้าใจบ่คืออยากจะมีหมู่มานั่งคุยไปไสมาไสนำกันแล้วเป็นหยังคือบ่มองหาคนไทยนำกัน เพราะว่าคนไทยนำกัน มันบ่เอาผู้เฒ่านำกันแม่นบ่ล่ะ อันหลายคนก็สิบอกว่า โอ้ย อันฝรั่งเฒ่าๆเกษียณแล้ว มันก็มักแต่ผู้สาวล่ะบ่แม่นหลายคนหมู่หลายคนของสามีข่อยเนี่ย ของแฟนข่อยเนี่ยเราอยากให้ติดต่อแม่หญิงไทยให้นะเคยเคยติดต่อมาแล้ว คือเขาบ่เอา เขาบ่เอาคนที่อายุน้อยๆเขาต้องการคนที่รุ่นราวคราวเดียวกันอ่ายกตัวอย่างเขาอายุหกสิบห้าหกสิบหกเขาก็ต้องการคนอ่าอายุอ่าห้าสิบห้าสิบหกสิบขึ้นไปเนาะอายุไล่ไล่เลี่ยงกัน เขาบ่บ่สนใจดอก คือเขาบ่ได้เน้นเรื่องเรื่องนั้น แต่เขาต้องการคนที่มาอยู่นำกันนะมามาสร้างภาระให้กัน แล้วก็สาวไทยรุ่นเนี่ย รุ่นเนี่ยรุ่นสี่สิบห้าสิบหกสิบขึ้นไปเนี่ย อยากได้แฟนฝรั่งเพราะก็ต้องการน่าจะมีจุดประสงค์คือกันล่ะนะบ่ได้มาเคี่ยวมาคันตอนเฒ่าดอก แล้วอีกอย่างหนึ่งฝรั่งเขาดูแล take care เฮาบ่แม่นว่าเขาสิเอาเฮาไปเป็นคนรับใช้เขานะบ่เลยอย่างฉันเนี่ยมีมีผัวเฒ่ากว่าสิบห้าปีนะ อันปีนี้เราเจ็ดสิบเอ็ดปีนะข่อยก็ห้าสิบหกปี <coughs> ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบหกปีนะพวกข่อยก็เชื่อบ่ว่าฉันบ่ได้เฮ็ดงานบ้านเลยนะฉันบ่เคยได้เฮ็ดงานบ้านบ่ได้มาอันซักผ้าซักแพรหน้าที่ข่อยก็คือไปเฮ็ดงานนะแต่กี้ถึงจะบ่เฮ็ดงานก็ตาม อยู่บ้านแฟนก็บ่ให้เฮ็ดหยังนะแฟนให้เฮ็ดอยู่บ้านซื่อๆอย่างเฮ็ดกับข้าวกับปลานี่เขาก็เฮ็ดของเขาเองโดนๆจั่งสิเฮ็ดให้เขากินนะ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็รีดเพราะว่าเป็นคนมักรีดเสื้อผ้าดังนั้นแล้ว อย่าไปคิดว่าฝรั่งเฒ่ามันสิเอาเฮามาเป็นคนรับใช้นะ มองหลายๆแง่หลายๆมุมอย่าเอาประสบการณ์ที่เจออันฝรั่งเห็นแก่ตัวฝรั่งที่ว่าอันมันเอาเฮาไปเป็นคนรับใช้มันแบบนี้นะคะอย่าไปคิดอย่างนั้นคิดหลายๆมุมแล้วฝรั่งที่เขาเกษียณอยู่อยู่ประเทศอังกฤษเนี่ย เขาต้องการคุยกับคนคือคือที่หมู่แฟนเนี่ย เขาต้องการคุยกับคนที่ที่อยู่นี่อยู่ในประเทศนี้เขาบ่ต้องการที่จะไปติดต่อไกลกัน คือคุยกันอาทิตย์หนึ่งหรือสองสามมื้อเขาก็อยากจะนัดเจอโตกันเลย มันบ่เสียเวลา แล้วก็คันไปนำกันได้คันมูลมานแสดงว่าฝนสิตก อันคันไปนำกันได้เขาก็สิคบหากันช่วงแรกๆนะการการสัมพันธ์ของของคนฝรั่งเนี่ยอยู่นี่บ่จะเป็นกับชาติใดก็ตามนะคะเขาจะนัดนัดเจอกันก่อนนะคะบ่แม่นนัดเจอกันเราไปนอนนำกันเลย นัดเจอกันก่อนกินข้าวนะคะ จากนั้นเขาก็สิโทรหากันคุยกัน แล้วก็สินัดเจอกันอีกนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวนำกัน จากนั้นเจ้าสิมีหยังบ่มีหยังนำกันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็สิผลัดกัน ผู้ชายก็จะมาพักอยู่บ้านแม่หญิงจักคืนสองคืนสามคืนแล้วก็แล้วแต่ แล้วก็แม่หญิงก็สิไปพักอยู่บ้านผู้ชาย หลังจากที่ผลัดกันไปแบบนี้ใช้ชีวิตลองทดลองใช้ชีวิตนำกันคันไปนำกันได้เขาก็สิย้ายมาอยู่นำกันนะคะ นี่เป็นของฝรั่งเขาบ่มีการมาอันเจ้าต้องเสียค่าดงค่าดองค่าหยังค่าหยังบ่นะคะ แล้วก็มีหยังเขาก็สิมาใช้ร่วมกันแชร์ร่วมกันนะคะ คือมันมันเป็นจิตสำนึกของฝรั่งของคนฝรั่งเนี่ยว่ามาอยู่นำกันแล้ว มันต้องมารับผิดชอบทุกอย่างรวมกันค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่านั่นบ่แม่นว่าเอาผัวฝรั่งเพื่อที่เอาผัวเพื่อที่จะให้เขามาทำมาหาเลี้ยงบ่แม่นนะคะ เปลี่ยนความคิดใหม่ แต่ว่าคนเฮาเนาะคนไทยเฮาอยากได้ผัวก็คือคนที่มาอุดหนุนจุนเจือเกื้อกูลซอยเหลือซึ่งกันและกันแม่นบ่คะฝรั่งเขาก็คิดแบบนี้คือกัน เกื้อกูลซอยเหลือซึ่งกันและกันมาเป็นหมู่เป็นพวกเป็นอ่าเป็นยาใจให้กันและกัน เติมเต็มส่วนสิขาดไปไสมาไสนำกัน กินข้าวนำกันมีหมู่คุยกันนะคะ แค่นี้เองนะคะ เขาบ่ได้ว่า เอ้ย คุณต้องมารับผิดชอบฉันนะ คุณต้องมาส่งเสียลูกฉันนะบ่นะคะ แต่คนคนไทยเนี่ย หลังจากแต่งงานมีผัวบ่ว่าคนไทยหรือกะต่างชาติก็ตามนะคะ ผัวจะต้องมา <coughs> รับผิดชอบพ่อแม่ฉันนะ จะต้องมารับผิดชอบลูกติดฉันนะ จะต้องมีเงินเดือนให้ฉันนะคันบ่มีนี่ฉันบ่เอา ฉันบ่นั่น ฉันบ่นี่ ฉันบ่อยากเอา ฉันอยากอายผู้คนมีผัวทั้งเทื่อก็บ่หาเลี้ยงบ่นั่นบ่นี่นะคะ ความคิดมันต่างกันคันคันอยากได้ผัวฝรั่งอยากให้เปลี่ยนแนวคิดนิดนึงนะคะ คือฝรั่งมันบ่คือกันทุกคน ฝรั่งบางคนก็อุดหนุนจุนเจือเกื้อกูลเฮาฝรั่งบางคนก็ต้องมาทำมาหากินร่วมกันนะคะอย่างป้าแก้วเนี่ย มาอยู่กับแฟนสิบปีแรกเนี่ยบ่ได้เฮ็ดงาน เพราะว่าเขาก็ถามอยู่อยากไปเฮ็ดงานบ่เจ้าของก็บอกบ่กล้าไป เพราะว่าบ่บ่อยากออกไปเจอคนบ่อยากนั่นบ่อยากมีย่านว่าซั่นเถาะแต่ก็หากิจกรรมอื่นเพื่อที่จะมีเงินเข้ามาเสริมคือกันนะคะแล้วก็บัดนี้คิดไปคิดมาเออกูเหงา <laughs> มาอยู่สิบ สิบปีแล้วจังหัวก็คิดได้ ก็เลยให้แฟนพาไปหางานทำนะคะ หลังจากมีงานทำแล้วก็ เออ นึกย้อนกลับไป โอ้ยเสียดายเวลาเด้สิบปี กูอยากย้อนเวลากลับไปเด้กูอยากเฮ็ดงานนะคะเสียดายเวลา แล้วก็ได้เงินมาป้าแก้วให้สามีบริหารทุกอย่าง แต่ว่าเราสามารถเช็คในมือถือเราได้เรามีแอปธนาคารนะคะ สามารถเช็คได้ว่าเงินเข้าเงินออกหยังแต่ว่าสามีก็มีรหัสมีบัตรมีหยังของป้าแก้ว แต่ว่าเขาบ่แตะต้องเงินป้าแก้วเลยนะคะ นอกจากในส่วนที่เราตกลงกัน แล้วก็เงินที่เขาส่งให้ให้ลูกอยู่เมืองไทย เขาก็สิสิส่งส่งให้นะคะเป็นเป็นเงินของเขาที่เขาจะส่งให้ อันนี้เป็นข้อตกลงของเฮาก่อนที่เฮาจะมาอยู่นำกัน ถามว่าส่งหลายบ่บ่หลายค่ะบ่หลายส่งตามกำลังที่ได้แล้วก็ส่งให้พ่อพ่อแม่บ่อันแม่ป้าแก้วนี่เสียไปโดนแล้วนะคะ เสียไปตั้งแต่ก่อนแต่งงานกับฝรั่งคนนี้ แล้วก็มีแต่พอพอก็มีครอบครัวไปแล้ว แล้วก็เราเราเป็นข้าราชการเก่าเราก็มีเงินบำนาญกิน แล้วก็เมียเราก็มีอาชีพเราก็ทำมาหากินของเราไป นอกจากโดนๆจังสิส่งให้พ่อเทื่อนึงว่าอะสิเฮ็ดเล้าหมูนะสิเฮ็ดอันอ่าเล้าข้าวนะ หรือว่าโดนๆสิส่งให้เทื่อนึงหรือว่าอันคือพ่อก็สิ <laughs> ส่งให้นะคะเลี้ยงพ่อสนับสนุนพ่อแบบบุฟเฟ่ต์นะพ่อก็บ่ได้มาต้องการเงินเฮานะคะ มีแต่ลูกนะคะลูกนี่ล่ะที่เฮาเฮาตัดขาดบ่ได้ตอนแรกก็ว่าสิบ่หัวซามันล่ะเพราะมันมีหลานปึ๊บแล้วก็มีลูกไผ่ป้าแก้วมีลูกไผ่ดีนะคะ ลูกไผ่คนนี้ขยันทำมาหากินแล้วก็ครอบครัวของลูกไผ่เนี่ยดีนะคะ เขา support แม่เอ่อเพราะว่าลูกป้าแก้วนี่ขี้คร้านขี้คร้านลูกชายป้าแก้วเนาะขี้คร้านบ่เอาการบ่เอางานหนักบ่เอาเบาบ่สู้เพราะว่าเฮาเลี้ยงลูกมาผิดไงนะหนักบ่เอาเบาบ่สู้กูบ่เฮ็ดหยังกูเอาแต่ใจเจ้าของนะคะลูกอันเมียกับแม่เฒ่าบ่เฒ่านี่เอาอกเอาใจมันคือหยังนี่แต่มันมันขานนะมันก็บ่เถียงดอกแต่ว่ามันขับบ่เบิดแต่มันมันบ่เฮ็ดหยังนะก็เลยอ่ะในเมื่อมีลูกไผ่ที่ดี มีอ่าครอบครัวลูกไผ่ที่ดีสนับสนุนก็ถือว่าอ่าลูกเฮาโชคดีเนาะอันป้าแก้วก็ต้องมามารับผิดชอบในส่วนนี้ถามว่ารับผิดชอบหลายบ่บ่นิดหน่อยเองนะคะอ่าบ่ได้ไป support เขาหลายหรอก เพราะว่าเขาก็ทำมาหากินเองได้เนาะอันตอนนี้ก็เฮ็ดบ้านให้เขาเล็กๆน้อยๆบ้านหลังน้อยๆของเขาให้เขาได้อยู่กัน อันแล้วก็หลานนะคะหลานป้าแก้วหลงหลานน่ะนะหลานอยากได้หยังนี่เทิดทูนถวายให้อันถามว่า ฮักลูกฮักหลานนี่ฮักใครหลายกว่ากันฮักหลาน เพราะว่าย่านหลานบ่ฮักนะคะ โทรไปซุเทื่อนี่ก็ก็ว่าหลานสิบ่ฮัก มาแล้วตัวป่วนย่านหลานบ่ฮักนะคะหลานอยากได้ของเล่นของหยังโอ้ยโอนเงินฟ้าวโอนเงินให้บอกว่าอย่ารวย <laughs> อย่ารวยทั้งที่จักว่าสิเอาเงินมาแต่ไสแล้วก็จะบอกอย่ารวยอย่ารวยเหลือเกินนะคะอย่าหลานอยากได้หยังอย่าหลานบ่ฮักไงก็เลยอยากได้หยังก็ถวายให้นะคะถามว่าบ่ย่านหลานเสียนิสัยบ่ฮึบ่ย่านเพราะว่ามันบ่แม่นลูกเฮาให้พ่อแม่มันจัดการเอาเองเฮาเป็นฝ่ายสนับสนุนเอาอกเอาใจ <laughs> พ่อแม่มันเป็นฝ่ายจัดการเองเนาะเอาละค่ะ ก็เมามอยหอยสังมาโดนแล้วเนาะอ่ะป้าแก้วก็ไปละค่ะ เราเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ